วันนี้มีเครื่องปรินเตอร์มานะครับ อาการนิ่งสนิท มิดจีรี กดอะไรไม่ขึ้นอะไรยังไงเลยนะครับ สอบถามไม่มีที่มาที่ไป อ่ะ มาดูครับ เปลี่ยน power supply ดูก่อนว่าจะรอดไหมนะครับ อ่ะ ตอนนี้ลองเอา power supply อีกตัวมาพ่วงนะครับ เนี่ย อันนี้ของตัวเดิมนะครับเนี่ย อันนี้เป็นของตัวเดิมนะครับ นี่เป็นของตัวใหม่ อ่ะ เราเสียบหน้าปัดรอไว้สักแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมวางไว้ หาที่วางก่อน อ่ะ ลองเปิดสวิตช์ดูครับทีนี้ น่ะ เห็นแล้วครับ มาแล้ว อ่า ก็ประกอบเสร็จนะครับ ประกอบเสร็จมันก็จะทำงานได้เลย โอเคครับ ส่วนมาก power supply เจ๊งนะครับ ของ Brother ไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้ครับ เห็นไหมครับ ใส่แล้วก็ติดไปเลย แค่เปลี่ยน power supply ตัวใหม่นะครับ อันนี้ตัวเดิมผมยังไม่แกะออก ผมเอามาลอง test ดูเฉยๆว่า มันเป็นแค่ที่ตัว power supply จริงๆ หรือเปล่านะครับ เมนบอร์ดอะไรก็น่าจะทำงานปกตินะครับ ทีนี้ก็จะเป็นหาตรงที่เรามาเขาเรียกอะไรอะมาไล่หมึกอีกทีนะครับ ขึ้นอะไร cover is open นะ โอเค ปิดสวิตช์ครับผม เรียบร้อยครับ ดูนะครับไอตัวเดิมมัน ไม่รู้ช็อตที่ตรงไหนนะครับ มดเข้าไปหรืออะไรยังไงไม่รู้ครับ กองเต็มเลย แต่ตุยแน่นอนนะครับ เสียบแล้วไฟไม่เข้า ผมไม่ซ่อมนะครับ เปลี่ยนใหม่เลย ง่ายที่สุดแล้ว จบงานไปครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แสงเยอะนิดนึงนะ กล้องก็ไม่โฟกัสเลย โอเคครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ normally นะฮะ ก็มาเช็คดูว่ามันจะสีออกครบหรือเปล่านะครับ โอเค ดูกระดาษออกมานะครับ ปริ้นละ อันนี้คือที่ test ออกมานะครับ โอเคครับ กล้องนี้โคตรดีเลยไม่โฟกัสเลยโอเคนะครับ ครบทุกสี เสร็จสรรพจบส่งงานครับ Brother ที แปด หนึ่ง ศูนย์ ดับเบิลยู ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองถ่ายเอกสารดูนะครับ เอาแบบนี้เลย หนังสือการ์ตูนที่อ่าน อืม เห็นหนังสือการ์ตูนนี่รู้อายุคนเลย <laughs> โอเคครับ เป็นสีแล้วกัน ฮึบ ดูหน่อยสิ มาแล้ว มาแล้ว ถ่ายหนังสือการ์ตูนหนานิดนึงนะครับ มันก็จะออกมาเป็นโทนเทาๆนิดนึงนะ ปึ๊บโอ้ยหล่นเลย อ่า ยังไงครับ เดี๋ยวเทียบกับต้นฉบับให้ดู อ่า เดี๋ยวต้นฉบับออกมาแป๊บนึง นี่นะครับ รอยยับตรงหัวเลาะนะครับ เนี่ย เป๊ะเลยเห็นไหมครับ โอเคครับ เรียบร้อย